ลงานของเด็ดมวยเดือดครับ ใครจะแจ้งเกิดก่อนกันครับแม่ต่างกัน4 ปีครับ ห่างกัน2 เซนมาเลเซียนี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะที่เปิดรับศิลปะโอ้ยโดนศอกครับ เจอลูกป้ายเข้าไปครับโอ้ยแกตั้งใจมาสับเลยครับสิงห์ดำชื่อดังนะครับไม่ธรรมดาครับ
แม่เทรนเนอร์สุทัศน์ม่วงมันเลยครับเทรนเนอร์เก วันนี้
ยาวๆไปก่อนครับสิงห์ดำอ้าว ระยะประชิดอย่างที่เห็นครับมีศอกมารับเลยครับ
กัน แม่ซ้ายครับเตะนำเตะอัดเตะขู่เข้าไป
จับยกเกี่ยวครับมนุษย์ไม้เลยครับตัวแข็งแข็งทื่อๆนะครับ อาจจะด้วยความตั้งใจหรือว่าเกรงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหนี่ก็สับเหลือเกินครับ
โอ้โห ใส่แรงแล้วครับสิงห์ดำ เตะขวาอัด โอ้ดูครับใช้น้ำหนักตัวโหนเลย เจอแข้งซ้ายกระเด็นกระดอนตลอดเลยครับ ว่องหานเฉิน มีศอกอีกโอ้โหมาเป็นชุดอีกแล้วครับอาวุธของ สิงห์ดำทั้งศอกทั้งเข่า ป้ายหน้าเสียบ
ค่อยๆเสริมค่อยๆเสิร์ฟกันไปครับ สังเวียนนี้มีแต่อาวุธนะครับไม่มีเกมการพนันครับและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆครับ
แต่ก็ยังมีความตั้งใจนะครับว่องหานเฉิน พยายามจะต่อยลำตัวครับเน้นลำตัวแล้วครับแต่ว่าโดนกดมาเข่าครับ สิงห์ดำป้ายแล้วก็ฟันศอก
หน้าแกเหนียวจริงๆครับ
ดำ
โอ้ย เอาครับพยายามจะศอกสู้เหมือนกันครับ ว่องหานเฉิน
แม่ต้องบอกว่าวันนี้ฟันไม่เลี้ยงเลยครับสิงห์ดำดูครับฟันเข้าไปอีกแล้ว แกเดินเข้าไปนี่ดูครับต้องบอกว่า เป็นนักลงทุนจริงๆครับว่องหานเฉิน
ร่างกล้าออกครับ แม่ซ้อมจนตัวแข็งทื่อบางทีมันครั้งมันก็เกร็งครับ ครับพยายามจะลุยกันไปซื้อด้วยกำปั้นแล้วครับซื้อด้วยกำปั้นดันออกไปครับต้องดันออกไป
สายเต็มๆวันนี้เหนื่อยจริงๆครับไฟแจ้ง้เกิด
โอ ยตั้งศอกพุ่งเข้าไป
ไปตามจังหวะเรื่อยๆ พยายามจะโน้มคอมาตีนะครับยังไม่ได้ ที่มุมของสิงห์ดำนี่ก็ดูแล้วสบายใจครับไม่ต้องสอนอะไรเยอะครับ ให้นักมวยนี้ไปแก้เกมกันบนเวทีแม่ก็ถือว่าโชคดีเลยครับแต่ที่เลือดไม่เป็นอุปสรรคครับ แม่ก็ลุยต่อยเลยครับมองหานเฉิน เท่าที่มีเท่าที่ได้เลยครับ
เอาครับ ค่อยๆเก็บเกี่ยวครับโอ้โหโดนเด้งหน้าเด้งหลังครับ
ก็ปล่อยให้วองหานเฉินเดินเข้ามาแล้วครับสำหรับสิงห์ดำโอ้โหศอก แม่ไปสอบบลูทูธนะครับฟันไม่โดน เป็นฝ่ายตั้งรับบ้างครับ แล้วก็โต้ด้วยแข้งขวา และเป็นนักชกจากสุรินทร์ครับสิงห์ดำโชคสกุลชินเอาชนะคะแนนวองหานเฉินจากมาเลเซีย